สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับ อ.มด รถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีสินค้าดีๆครับ มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ คันนี้ก็เป็นแทรกเตอร์รุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ครับ คันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับ ใบด้านหน้า ผานพรวน และก็โรตารี่ครับ อุปกรณ์ครบเซตพร้อมใช้งานครับพี่น้องครับ สำหรับเครื่องยนต์ก็สามารถสตาร์ทติดง่ายครับ สำหรับ ระบบน้ำก็ถือว่า บ่มีอาการน้ำดันครับพี่น้องครับ ความร้อนปกตินะครับพี่น้อง สำหรับ ระบบไฮดรอลิกเนาะก็ถือว่า ใช้การได้ดีครับบ่ว่าสิเป็นใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ ระบบ ยก อุปกรณ์ต่อพ่วงสามจุดครับ ก็ยกขึ้นลงปกติครับพี่น้องครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่า ค่อนข้างดีครับ สภาพยางอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ว่าก็ถือว่าใช้งานอีกได้โดนเติบครับพี่น้องครับ สำหรับระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลัง ก็ถือว่า ใช้การได้ดีครับ บ่มีเสียงดังผิดปกตินะครับพี่น้องครับ สำหรับ ระบบ เลี้ยว ก็ถือว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ดีครับ พวงมาลัยก็ถือว่า เบา พอสมควรครับ สภาพโดยรวมก็ค่อนข้างดีครับ อยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เก็บงานอีกนิดหน่อยก็ สามารถใช้งานได้ กันยาวๆเลยครับพี่น้องครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด เก้า แปด หก ครับ หรือทดลองขับได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม สำหรับราคาค่าโตคันนี้ก็อยู่ที่ แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นครับผม